ก็ได้ครับ
ครับ ค่ะ ล้วงอะไรทำไมต้องล้วงเนี่ยเป็นอะไรต้องล้วงออกมาเนี่ย ล้วงเหลือเกินเนี่ยทำไม นี่ฮะ ดูนะครับดู โดนสาวลวนลาม <laughs> นี่ นี่แอบหอมตลอดเลยอะทำไมเนี่ย
No, no, no,
โอ้โห no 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 no
No, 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 no.
งอนงอนงอน
No, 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 no,
no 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 no.
No, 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 no.
อ่ะ ก็ ฝากกันได้เข้ามานะฮะเอาเป็นร้านอาหารแล้วกันเดี๋ยวเผื่อ ใครอยู่ที่บ้านแล้วก็มาเปิดดูย้อนหลังอะไรยังไงนะฮะก็ลองสั่งทานดูถ้าเกิดอยู่ในจังหวัดที่มันใกล้เคียงกัน